มาดูเรื่องของข้าวกันสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ก็มีหลายมุมนะฮะ
ครับ
เอามุมของนายกสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยคุณสมเกียรติมัคยาธรก่อนเนี่ยนะฮะวันนี้ก็มีการแถลงเรื่องของโครงการตรวจสอบและยกระดับความเชื่อมั่น ให้กับผู้บริโภคข้าวสารบรรจุถุงของไทยนะครับคุณสมเกียรติก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะฮะก็มีความสับสนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสารบรรจุถุงแล้วผู้บริโภคก็มีความกังวลเกี่ยวกับสารเคมีนะฮะซึ่งสารที่เรารู้กันก็คือสารเมทิลโบรไมด์นะฮะทางสมาคมเขาก็เลยจะมีการจัดทำโครงการตรวจสอบและยกระดับความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคข้าวสารบรรจุถุงนะครับโดยจะมีการตรวจสอบข้าวถุงของสมาชิก ของสมาคมนี่นะฮะก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบริษัทแปดร้อยยี่ห้อนะโอ้โหเยอะมากนะ แปดร้อยยี่ห้อเนี่ยส่วนแบ่งตลาดก็ปาเข้าไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบเป็นระยะระยะนะครับโดยในช่วงสามเดือนแรกที่ดำเนินโครงการก็คือสิงหากันยาตุลาเนี่ยนะฮะจะสุ่มตรวจทุกๆเดือน หลังจากนั้นก็จะตรวจสอบทุกๆสามเดือนนะฮะแล้วผลการตรวจสอบเป็นยังไงก็จะประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบด้วยนะครับว่าเจอไม่เจอกับสารเมทิลโมบายนี่โมบายนี่นะฮะ แล้วก็คุณสมเกียรติจะบอกด้วยนะครับว่า ทุกวันนี้อุตสาหกรรมข้าวไทยเนี่ยนะฮะก็มีข้อตกลงในการยกเลิกการใช้สารตัวนี้นะฮะตามข้อตกลงโตเกียวโปรโตคอลเพื่อลดการทำลายชั้นบรรยากาศนะครับแล้วก็จะมีการเลิกใช้อย่างสิ้นเชิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับยังไงก็แล้วแต่ทุกวันนี้ผู้ส่งออกข้าวไทยใช้น้อยมากนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ในการส่งออกข้าวไปบางประเทศเท่านั้น
ครับ
แล้วทุกการใช้ก็จะมีการควบคุมจากผู้เชี่ยวชาญหรือว่า surveyor นะฮะ ส่วนสารตัวนี้นะฮะเมทิล โบรไมด์นี่นะฮะ จะเป็นอันตรายต่อร่างกายก็คือมีสารตัวนี้เกินกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หกหมื่น พี พี เอ็ม นะฮะ
เออ
ซึ่งปริมาณนี้เนี่ยทางคุณสมเกียรติบอกว่าต้องกินข้าวสารมื้อละ ยี่สิบ กิโล
อืม
ถึงจะได้สารตัวนี้เข้าไปมากขนาดนี้
อืม
ซึ่งดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเท่ากับว่าแทบไม่มีโอกาสเกิดอันตรายเลยนะฮะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะฮะเขาบอกเลยว่าใครก็ตามถ้าหากว่ากินข้าวสารบรรจุถุงของบริษัทที่เป็นสมาชิกของทางสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงถ้ากินแล้วตาย
ครับ
ตายเพราะสารเมทิลโบรไมด์นี่นะฮะ เขาให้เลยยี่สิบล้าน
โอ้โห
โอ
ให้เลยยี่สิบล้าน
้
นี่นะฮะ
มันก็คงไม่ตายหรอก
อืม
เขาก็ไม่น่าจะตาย
แหม เออ
ไม่มีใครอยากได้ด้วย
ให้ห้าสิบล้านร้อยล้านก็ได้
เออ
นี่นะแต่ว่าหลังจากนี้เขาก็จะจะช่วยในการตรวจด้วย
ครับ
ครับ
นะฮะ
วันนี้คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมสสพิษณุโลกนะครับพรรคประชาธิปัตย์คือถ้าพูดเรื่องข้าวต้องต้องมีชื่อนี้
ต้องหมอวรงค์
ต้องหมอวรงค์นะฮะ
ครับ
วันนี้หมอวรงค์บังเอิญนะฮะเป็นวันครบรอบหนึ่งสัปดาห์ที่คุณหมอวรงค์เนี่ยเคยนำข้อมูลทุจริตในการระบายข้าวแบบ จี ทู จี
อืม
นะครับมายื่นให้กับทางรองปลัดสำนักนายกนะครับช่วยส่งถึงนายกยิ่งลักษณ์ ก็ให้เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วไม่มีความคืบหน้าในการตรวจสอบนะครับก็ย้ำอีกทีว่า ก็ต้องการมาถามความชัดเจนแค่นั้นเองนะครับว่าการขายข้าวแบบ จี ทู จี ที่มีคนชื่อมาดามกงลงนามเนี่ยนะครับอยากจะรู้ว่ามาดามกงเนี่ยเป็นตัวแทนให้กับรัฐบาลไหนที่มาขายข้าวซื้อข้าวกับเรา
อืม
นะครับนี่ฮะแล้วก็อยากจะรู้ว่าประเทศไหนขายข้าวเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะถ้านายกยังไม่ตอบก็ชัดเจนนะครับว่านายกรัฐมนตรีนั้นสร้างภาพเรื่องการปราบปรามการทุจริต
ครับ
นะครับแล้วคุณหมอวรงค์ก็ยังบอกว่า คนในรัฐบาลที่บอกว่าไทยจะกลับมาเป็นแชมป์ส่งออกข้าวในปีหน้าก็เป็นเพียงแค่การโฆษณาชวนเชื่อที่ไม่มีฐานข้อมูลรองรับก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับโดยการอ้างจะขายข้าวได้แปดล้านถึงแปดล้านห้าแสนตันในปีหน้านั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะยอดการระบายข้าวในช่วงหกเดือนที่ผ่านมามันติดลบถึง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ และกระทรวงเกษตรสหรัฐออกมาวิเคราะห์แล้วว่าประเทศไทยจะยังขายข้าวได้เป็นที่สามประเทศที่เป็นที่หนึ่งนะครับก็คืออินเดียส่งข้าวได้เก้าล้านตันเวียดนามเป็นที่สอง เจ็ดล้านสี่แสนตันไทยเราเนี่ยไม่เกินเจ็ดล้านตัน
อืม
และจะมาเป็นแชมป์ส่งออกข้าวในปีหน้าได้อย่างไรนะครับก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยใช้ฐานข้อมูลตามความเป็นจริงอย่าไปโฆษณาชวนเชื่ออย่าไปหลอกชาวบ้านนะครับและมีคนในรัฐบาลออกมาคุยว่าอินเดียเนี่ยตอนนี้มีปัญหาภัยแล้งแย่แล้วอินเดียปลูกข้าวอะไรลดลงแล้วนะครับคุณหมอวรงค์บอกว่าความจริงอินเดียเนี่ยเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกข้าวเข้าไปอีกนะฮะจาก สิบสี่จุดสี่ ล้านเฮกเตอร์เป็นกว่า สิบห้า ล้านเฮกเตอร์หนึ่งเฮกเตอร์เท่ากับหกไร่หนึ่งงานฉะนั้นอินเดียเนี่ยนะครับปลูกข้าวมีพื้นที่ประมาณตอนนี้มากกว่าหนึ่งล้านไร่ นะครับรัฐบาลเนี่ยอย่าไปอย่าไปให้ข้อมูลอันเป็นเท็จอย่าไปโฆษณาชวนเชื่ออย่าไปบอกว่าอินเดียเขาอ่อนแอ
อืม
เขายังเป็นที่หนึ่งพื้นที่ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งล้านไร่คิดดูกันแล้วกัน
โอ้โห
นี่นะฮะก่อนอื่นตอบก่อนมาดามกงคือใคร
ครับ
อืม
มาดามกงคือใครนะครับเป็นตัวแทนของประเทศไหนซื้อข้าวเราแบบ จี ทู จี เนี่ยเท่าไหร่จ่ายเงินเท่าไหร่
ครับ
นายกช่วยตอบด้วย
อืม
นะฮะถ้านายกจะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันก็ต้องตอบฝ่ายค้าน
ใช่ฮะ ซึ่งเราก็ไม่เคยได้ยินนายกตอบเรื่องนี้นะเรื่องมาดามกงเนี่ย
ใช่ฮะ ไม่ไม่เคยตอบคือไม่เคยเฉียดใกล้มาเลย <laughs> ไม่เคยเฉียดใกล้มาเรื่องนี้เลย
ครับ
นะฮะ
ก็ดูเหมือนว่าคงจะ ไปเน้นหนักกันที่เรื่องของพรบ
อ๋อใช่
นิรโทษกรรม เพราะว่ากำลังจะ
กำหนดวันแล้วใช่ไหม
กำหนดวันแล้วฮะกำลังจะเปิดสภาวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนแล้วชัดเจนแล้วว่า วาระที่ทางวิปรัฐบาลเนี่ยเขาจะนำเสนอบรรจุเป็นวาระแรกในการพิจารณาก็คือร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับของคุณวรชัยเหมะนะฮะที่ได้นำเสนอนะครับ คือทางพรรคเพื่อไทยเองเขาก็มีการ ประชุมกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ออกมาเป็น มติที่วันนี้ออกมาแถลงกันนะฮะ นำโดยคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับก็ ก็บอกว่าเห็นชอบให้ มีการนำร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับของคุณวรชัยเนี่ยบรรจุเป็นวาระแรก และยืนยันมติเดิมที่จะพิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าวตามที่กำหนดไว้โดยจะเริ่มการพิจารณาในการประชุมสภาเนี่ยวันที่เจ็ดสิงหานะฮะเจ็ดสิงหานะครับ
อืม อืม
แล้วก็ยังเชื่อบอกว่าเนี่ยอันนี้จะเป็นร่างกฎหมายที่ทำให้ความขัดแย้งในสังคมนั้นคลี่คลายลงนะฮะนิรโทษกรรมให้ประชาชนทุกฝ่ายทุกสีเสื้อ โดยไม่เกี่ยวกับแกนนำ นะฮะจะช่วยคลี่คลายความขัดแย้งไม่นำไปสู่สถานการณ์รุนแรงอย่างที่มีความวิตกกังวลกันเพราะตอนนี้ก็มีกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะ ในช่วงที่มีการประชุมนะฮะ
แน่ใจว่าคลี่คลาย แน่ใจนะว่าคลี่คลายเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิงหานะฮะ
ครับ
มาแล้วฮะของจริงนะฮะ
เอาละ
เอาละเอาเราพักกันอีกครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ